ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ปีนั้นปื๊ดอายุ 11 ปี อยู่ป.5 กลับจากโรงเรียนจะผ่านที่รกร้างว่างเปล่า สองข้างทางมีสุสานมากมาย เดินกับเพื่อนๆในหมู่บ้านทุกวัน ในเวลานั้นเปียกและปื๊ดเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ทุกวันเราจะกลับไปทำการบ้านด้วยกัน แต่ป๊อตเรียนเก่งกว่าพวกเรา ดังนั้นเราสองคนจึงลอกการบ้านป๊อต วันนั้นหลังเลิกเรียน เราสามคนคุยกันว่าจะไปบ้านปื๊ด เมื่อเดินผ่านสุสาน ป๊อตสังเกตเห็นบางอย่างในสุสาน อยู่ๆก็หยุดเดิน แล้วเรียกให้พวกเราดู เมื่อมองตามที่ป๊อตบอก เป็นหลุมศพใหม่ เพิ่งจะมาตั้ง มีพวงหรีดอยู่ข้างๆ และกระดาษที่ทำเป็นสิ่งต่างๆ ป๊อตมีความสนใจ บอกว่าจะไปดู แต่เปียกและปื๊ดไม่กล้า เพราะมีศพอยู่ในหลุม เรายืนดูป๊อตเดินเข้าไป พยายามพูดห้ามเขา เพื่อรีบกลับบ้าน แต่ป๊อตไม่ฟังเลย ป๊อตเดินตรงไปที่นั่น ป๊อตดึงธงกระดาษออก และปีนขึ้นไปบนหลุมฝังศพ ป๊อตยืนบนหลุมและบอกว่าเป็นเจ้าของ เป็นอาณาเขตของเขา ปื๊ดและเปียกยืนอึ้ง เรากัดฟันเดินเข้าไปห้ามป๊อต ถ้าเจ้าของสุสานนี้เห็น ต้องโดนดุ แต่ป๊อตไม่ได้สนใจเลย บอกว่าเขาเป็นราชาแห่งขุนเขาให้เราคุกเข่าลง แต่ป๊อตมองเราอย่างไม่สบอารมณ์ ที่ไม่เล่นด้วย คิดว่ามันน่าเบื่อ จึงกระโดดกลับลงมา ก่อนเดินตามมาป๊อตเตะดอกไม้ข้างหลุมศพ ถีบพวงหรีดกระดาษของกระจัดกระจาย เหยียบพวงหรีดซ้ำอีกก่อนจะเดินกลับบ้าน กลับบ้านกับเราด้วยธงกระดาษที่ดึงมา ระหว่างทางกลับบ้านป๊อตโบกธงกระดาษ หัวเราะเยาะปื๊ดและเปียกที่ขี้กลัว เรารู้สึกรำคาญเขามาก ป๊อตก็ไม่ชอบเช่นกัน และไม่คุยกันอีก เดินข้างหลังตลอด และไม่รู้ว่าทำไม ป๊อตไอตลอด แต่ไม่สนใจ เลยไปทำการบ้านด้วยกัน เพราะบ้านปื๊ดมีโต๊ะเล็กๆ ไม่มีที่ว่างให้เราสามคนนั่งด้วยกัน นั่งบนม้าเล็กๆเท่านั้น ระหว่างทำการบ้าน ป๊อตนั่งปิดปาก หิวน้ำมาก และยิ่งไอยิ่งแย่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีเสมหะในคอมาก ป๊อตไอสองสามครั้ง บ้วนเสมหะออกมา เสมหะนั้นเหนียวมาก มันดำและน่าขยะแขยง ปื๊ดเริ่มบ่น แต่ป๊อตเอามือปิดคอ เหมือนมีอะไรมาขวางคอ ทำเสียงฮึดฮัด มันทำให้ใบหน้าของเขาแดงก่ำ ตาเหลือกขึ้น จากนั้นก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เอามือปิดปากแล้ววิ่งออกจากบ้าน ปื๊ดและเปียกไม่สบายใจ เลยวิ่งตาม ป๊อตกุมท้องและอาเจียนออกมา เลยถามว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ป๊อตอ้วกออกมากลิ่นเหม็นเน่ามากทำให้คลื่นไส้ป๊อตอ้วกน้ำดำออกมาเรื่อยๆ ปื๊ดและเปียกไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ยายได้ยิน เลยเดินตามออกมา ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอย่างไร เรื่องบางอย่างก็ไม่รู้จะเล่ายังไง ขณะนั้นป๊อตยังคงไออยู่ ยายมองป๊อตและใบหน้าก็เปลี่ยนไป เหมือนว่าคิดอะไรบางอย่าง หันมาถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางไหม ปื๊ดไม่กล้าปิดบัง จึงเล่าสิ่งที่ป๊อตทำให้ฟัง รวมถึงเรื่องเตะข้าวของ ยายได้ฟังก็ยิ่งทำหน้าเครียด บอกว่าสิ่งที่ป๊อตทำเหมือนเป็นการลบหลู่เขา ยายถามว่าธงกระดาษที่เอามาอยู่ที่ไหน ธงนั้นป๊อตวางไว้ข้างถังน้ำหน้าบ้าน ปื๊ดชี้ให้ยายดู คุณยายบอกว่าธงนี้เอาไว้ให้นำทางวิญญาณ เพื่อให้วิญญาณไปถูกที่ ไม่สามารถย้ายที่ได้ นี่เป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย ในเวลานี้ป๊อตหยุดอาเจียน โค้งคำนับและก้มศีรษะลงไอต่อ คุณยายไหว้และพูดว่าพี่ใหญ่หลี่ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาเป็นเด็ก โง่เขลาและไม่รู้เรื่อง ตอนแรกไม่รู้ว่าทำไมยายพูดแบบนี้ แล้วจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่า ชายชราชื่อหลี่เสียชีวิตเมื่อ2 วันก่อน จบคำยายป๊อตหันมามอง แล้วพูดว่าให้โง่ยังไงก็ไม่ควรมาเหยียบของฉัน สีหน้าและน้ำเสียงของป๊อตเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเด็ก10 ขวบ เหมือนคนแก่ คุณยายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดย้ำว่าป๊อตยังเด็กและโง่เขลา ขอร้องให้ชีวิตในครั้งนี้ ร่างกายเด็กไม่สามารถทนได้ ขอร้องให้เขากลับ ป๊อตดูเป็นคนละคน เรากลัวและซ่อนอยู่หลังยาย ในเวลานี้ป๊อตอาจโดนผีสิง ชายชราหลี่ดูโกรธมาก พูดบ่นว่าเด็กมีปัญหา อายุน้อยและโง่เขลา อยากสั่งสอนให้สำนึก ไม่งั้นโตแล้วจะยิ่งทำเรื่องเดือดร้อน คุณยายยังพยายามขอร้องชายชราหลี่ รับปากว่าพ่อแม่ป๊อตต้องสั่งสอน ให้ปล่อยป๊อตก่อน และให้ครอบครัวป๊อตชดเชยสิ่งของที่เสียหาย เมื่อยายพูดจบ ป๊อตก้มศีรษะลง เงียบไปนาน แล้วร่างกายก็สั่น แล้วก็ล้มลง ยายอยู่ใกล้ จึงเอื้อมมือไปรับไว้ทัน ยายบอกให้รีบไปตามพ่อแม่ของป๊อต ปื๊ดกลัวเล็กน้อย แต่ก็พยายามวิ่งไปจนถึงบ้านของป๊อต แม้จะตกใจก็พยายามเล่าให้พ่อแม่ป๊อตฟัง พ่อแม่ป๊อตรีบวิ่งไปที่บ้านด้วยความตกใจ ป๊อตตื่นแล้ว แต่สภาพย่ำแย่ พ่อแม่ไม่ได้ตำหนิป๊อตมากนัก เมื่อเห็นแบบนี้ แต่ป๊อตไม่มีแรง ขี่หลังพ่อของป๊อตเพื่อพาเขากลับบ้าน ยายบอกแม่ของป๊อตว่าต้องทำตามสัญญาไว้กับชายชราหลี่ มันจะลำบากถ้าไม่ทำสิ่งที่สัญญากับคนตาย แม่ของป๊อตรับปาก ขอบคุณคุณยายอีกครั้ง ถ้าวันนี้ไม่ใช่ยายช่วยไว้ ก็ไม่รู้ว่าป๊อตต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน เมื่อครอบครัวป๊อตกลับไปแล้วปื๊ดถามยาย ตอนนั้นป๊อตโดนผีสิงหรือเปล่า แต่คุณยายไม่ได้ตอบเรื่องนั้น ยายแค่บอกให้ปื๊ดเดินเลี่ยงไปเมื่อเจอสุสาน หลังจากเหตุการณ์นั้น เราเดินไปที่ถนนสายนั้นหลังเลิกเรียน แต่ต้องอ้อมไปไกล และพยายามเดินผ่านอย่างรวดเร็ว